การเชื่อมต่อช้า เนาะเพื่อนๆเนาะ เพื่อนๆคนไหนผ่านไปผ่านมาแวะทักทาย ตัวตนเด้อมันนี้ เอาจากสี่สิบนาทีเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะ ทักทายให้กำลังใจกันได้นะจ๊ะ ทักทายกันได้นะจ๊ะ หนึ่งคอมเมนต์หนึ่งกำลังใจค่ะพี่น้อง ทักทายกันเข้ามาได้จ้า นอนกันหมดหรือยังคะ ทักทายเป็นกำลังใจกันได้นะจ๊ะ ผ่านไปผ่านมาแวะทักทายได้นะจ๊ะเพื่อนๆทุกคนเนาะมาแล้วยืนยันตัวตนค่ะ การเชื่อมต่อช้าเพื่อนๆคนไหนผ่านไปผ่านมาแวะทักทายได้นะจ๊ะ คอมเมนต์เข้ามาได้จ้าพี่น้องยืนยัน ทีนี้ใช้ไวไฟร้านนะทุกคน ฝนก็ไม่ตกทำไมมันเป็นแบบนี้เนาะพี่น้องค่ะคุณนวลมณีสวัสดีคุณทรงศักดิ์นะคะ คุณยานิสวัสดีค่ะเสียงเป็นยังไงบ้างคะยังยังเป็นเหมือนเดิม ทักทายให้กำลังใจกันได้นะคะ การเชื่อมต่อช้าเพื่อนๆคนไหนผ่านไปผ่านมาแวะทักทายได้นะจ๊ะ คอมเมนต์เข้ามาได้จ้าพี่น้องยืนยันกับเพื่อนๆเนาะ เอาเวลาไปเยี่ยมเยี่ยมเพื่อนสักหน่อยเนาะ ทักทายกันได้จ้า ผ่านไปผ่านมาแวะทักทายได้นะจ๊ะพี่น้อง ใครเข้ามาแล้วทักทายได้จ้าอะไรหรือคะพี่น้องเมื่อเช้าไม่ได้ไลฟ์ก็เลยมาไลฟ์อ่า ช่วงเย็นแทนเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะเอาจะสี่สิบนาทีนะจ๊ะเพื่อนๆเนาะ สวัสดีเน็ตเป็นไร คุณทรงศักดิ์สวัสดีคุณนิดมาส่งกำลังใจค่ะขอบคุณมากมายนะคะคุณนวลมา โอเคเดี๋ยว การเชื่อมต่อช้า ทักทายกันได้นะจ๊ะ หนึ่งคอมเมนต์หนึ่งกำลังใจค่ะพี่น้อง ทักทายกันเข้ามาได้จ้า มีคนมากบ่เนาะพี่น้องหรือหรือก็นอนนอนเบิดกันเล็กกันแล้ว อะไรหรือคะพี่น้องเมื่อเช้าไม่ได้ไลฟ์ก็เลยมาไลฟ์อ่า ช่วงเย็นแทนเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะเอาจะสี่สิบนาทีนะจ๊ะเพื่อนๆเนาะ สวัสดีลงเนาะเพื่อนๆน่ะ อย่างนี้ลงแล้วกันเนาะเพื่อนๆเนาะ คุณทรงศักดิ์สวัสดีคุณนวลมณี อะไรยืนยันตัวตนค่ะเพื่อนๆทุกคนเนาะ เลิกงานแล้วก็ปกติก็จะไลฟ์ช่วงเช้านะคะมื้อเช้า ทักทายกันได้จ้า ไม่มีค่ะไม่ได้เปิดพัดลมเลยได้ลงเนาะเพื่อนๆน่ะ อย่างนี้ลงแล้วกันเนาะเพื่อนๆเนาะ คุณทรงศักดิ์สวัสดีคุณนวลมณีใช่ไหมคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้ยังไม่ได้เข้าไปตอบคอมเมนต์เพื่อนๆเลยเนาะพี่น้องเดี๋ยวลงไลฟ์ไปก่อนแล้วก็จะไปหาโมกวก ผ่านไปผ่านมาแวะทักทายได้นะจ๊ะเพื่อนๆทุกคนเนาะมาไลฟ์ยืนยันตัวตนค่ะ สวัสดีค่ะคุณนวลมณีสวัสดีค่ะ เนาะจะเสียงสะดุดนะคะพี่นิด อ๋อมันเป็นอะไรอ่ะใช้ Wi-Fi นะ ใช้ Wi-Fi อยู่นะ อ่าปกติจะไลฟ์ช่วงเช้าพอดีว่าเมื่อเช้าเมื่อเช้ายุ่งยุ่งนั่นนะคะ เมื่อเช้างานยุ่งก็เลยบ่ได้ไลฟ์นะคะ คุณนวลมณีสวัสดีคุณทรงศักดิ์นะคะ คุณยานิสวัสดีค่ะเสียงเป็นยังไงบ้างคะยังยังเป็นเหมือนเดิม ให้ลงใช่ไหม ไม่มีค่ะไม่มีไม่ได้เปิดอะไรเลยค่ะให้ลงใช่ไหม เพื่อนๆคนไหนผ่านไปผ่านมาแวะทักทายกันได้นะเน็ตเป็นไร คุณทรงศักดิ์สวัสดีคุณนิดมาส่งกำลังใจค่ะขอบคุณมากมายนะคะคุณนวลมา นอนหมดหรือยัง เพื่อน ทักทายเป็นกำลังใจกันได้จ้า สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วทักทายได้นะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนสวัสดีคุณดีนะคะเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาอ่า ให้กำลังใจเนาะพี่น้องผ่านไปผ่านมาแวะทักทายกันได้เด้อ ผ่านไปผ่านมาแวะทักทายได้นะจ๊ะเพื่อนๆทุกคนเนาะมาแล้วยืนยันตัวตนค่ะ ไล่จักสี่สิบนาทีค่ะพี่น้อง บ่เอาหลายดอก สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนสวัสดีคุณเนี่ย ทีนี้ใช้ Wi-Fi ร้านนะทุกคน ฝนก็ไม่ตกทำไมมันเป็นแบบนี้เนาะพี่น้อง เนี่ย ทีนี้ใช้ Wi-Fi ร้านนะทุกคน ฝนก็ไม่ตกทำไมมันเป็นแบบนี้เนาะพี่น้องอ่า เน็ตเป็นไร คุณทรงศักดิ์สวัสดีคุณนิดมาส่งกำลังใจค่ะขอบคุณมากมายนะคะคุณนวลมาใช้ไวไฟร้านเลยอันเป็นอะไรเนาะเพื่อนๆชัดหรือเปล่าเนาะถ้าถ้าไม่ชัดจะมานี่เนาะ สิมีคนเข้ามามาบ่เนาะพี่น้องเนาะ มีคนเข้ามาไหมเนาะ ดีเนาะจะเสียงสะดุดนะคะพี่นิด อ๋อมันเป็นอะไรอ่ะใช้ Wi-Fi นะ ใช้ Wi-Fi อยู่นะ ทักทายเป็นกำลังใจกันได้จ้า สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วทักทายได้นะคะไปผ่านมาแวะทักทายได้นะจ้าพี่น้อง ใครเข้ามาแล้วทักทายได้จ้า ตัวตนเด้อมันนี้ เอาจากสี่สิบนาทีเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะ ทักทายให้กำลังใจกันได้นะจ๊ะ ไล่จากสี่สิบนาทีค่ะพี่น้อง บ่เอาหลายดอก มีคนมาบ่เนาะพี่น้องหรือหรือก็นอนนอนเบิดกันเลยกันแล้ว เสียงไม่ค่อยชัดหรอ ตัวตนเด้อมันนี้ เอาจากสี่สิบนาทีเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะ ทักทายให้กำลังใจกันได้นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ